สวัสดีครับท่านผู้ชมนะพบกับผมทั้งมิสเตอร์ Spoie กับการรีวิวระบบ ในช่วงหน้าฝนนะผมเป็น UPS นะฮะ นี่นะฮะ UPS zircon Pile นะผม zircon Pile มี zircon Pile มี SL4 ของ Surge Guard ป้องกันไฟกระชากฟ้าผ่านะผมแล้วก็มี NG นี่ต่อโมเด็มนะผมเป็นรีเลย์นะผมรีเลย์นะแล้วก็กันกระชากระดับหนึ่งด้วย ต่อโมเด็มนะเวลาไฟดับก็ให้มันรีเลย์ต่อเองนะฮะ โมเด็มจะได้ไม่เพี้ยนนะตอนไฟมา โอเค ก็มีเท่านี้นะครับผมง่ายๆเลยใครจะซื้อก็ตรงนี้นะ Surge Guard SLC อันนี้ประมาณพันนิดๆนะฮะพันต้นๆ1,200 1,300ได้ อันนี้ก็ประมาณ100-200มั้ง ส่วนนี้ก็ 4,000นะซื้อรถก็ 3,000 กว่า ก็ตรงนี้นะกดได้เลยนะ